สวัสดีค่ะ อยู่กับทรัพย์จรามประดับยนต์พุทธมณฑลสาย 3 นะคะ ร้านแต่งรถสาย 3 จ้า ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็น Honda HRV นะคะ หน้ากากบางสวยงามเลยนะคะ หน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ ตรงตามรุ่น ติดตั้งพร้อมชุด CAN bus นะคะ ระบบเดิมๆเนี่ยใช้งานได้ครบถ้วนเลยนะจ๊ะ โดยสเปคที่ลูกค้าเขาเลือกนะคะ จะเป็นตัวแรม 4 ROM 64 CPU 8 Core 2.0 นะคะ หน้าจอ 1K นะคะ สวยงามคมชัด ระบบเสียง DSP นะคะ อินเทอร์เน็ตรองรับทั้งจาก Hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดเลยนะคะ พวกข้อมูลยานพาหนะต่างๆนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ บนจอใหม่เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผลจากการติดตั้งพร้อมชุด CAN bus ตรงรุ่นนั่นเองนะคะเร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงนะคะ รับสายวางสายแอร์ดิจิตอลนะคะ ก็โชว์บนจอใหม่เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนเปิดประตูก็แสดงค่าแบบนี้นะคะ กล้องถอยเดิมก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับมุมมองนะคะ ของตัวกล้องได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แบบนี้เลย เส้นถอยเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะจ๊ะ ครบครันนะจ๊ะ นอกจากได้จอดีมีคุณภาพแล้วงานติดตั้งมาตรฐานอีกด้วยนะคะ โอเค ในส่วนของตัวจอก็เหมือนเดิมนะคะ มีแอปพลิเคชันต่างๆ มาให้หลากหลาย แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมเองได้ใน Play Store นะคะ แตกต่างกันไปตามสเปคที่เราเลือกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความลื่นไหลนะคะ ความจุระบบเสียงระบบภาพต่างๆนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสเปคหลากหลายราคา แต่ที่สำคัญคือในส่วนของการติดตั้งนี่แหละ ยิ่งเป็นพวกรถ Honda หรือรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่ระบบเดิมเยอะๆเนี่ยจะต้องกังวลในเรื่องของระบบเดิมๆของตัวรถนะคะ ว่าจะยังอยู่ไหมมีการดัดแปลงหรือเปล่านะคะ สองจอก็ปุ๊บปั๊บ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 ติดไม้ติดมือนะจ๊ะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนะคะ ครบครันลื่นไหลนะคะ เสียงดีภาพชัด อยากติดตั้งรถรุ่นไหนปีไหนนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เก่าใหม่มีหมดนะจ๊ะสำหรับตัวจอ Android มาลองเทสสินค้าหน้าร้านกันดูก่อนก็ได้นะคะ ปึ๊บ ดูทีวีสดกันสักหน่อย
ให้หลวงพ่อให้ทุกคนกลับขึ้นรถบัสไปเลยครับ
ปุ๊บ
รังผึ้งหม้อน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่า
ปึ๊บ
ท่าน
ตลอดนะครับแต้มกัมพูชากับเวียดนาม เปลี่ยนบ้างครับโอ้ให้ ทิศทางเยอะเลยครับ
โอเคนะจ๊ะ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับจอ
ดูแล้วตีเลยเยอะเลยครับ
Android ตรงรุ่นนะคะ วันนี้ก็มาอวดผลงานติดตั้งให้กับลูกค้า Honda HRV นะคะ หน้ากากเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ ทรงบางสวยงาม ชุดปลั๊ก CAN bus ตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ แล้วก็ระบบเดิมๆใช้งานได้ครบถ้วนนะจ๊ะ โอเค ร้านเปิดตามปกติทุกวันนะคะ จะมีปิดช่วงปลายเดือนนะคะ อยากได้จอ Android ชุดแต่งใดๆก็แวะกันมาได้เลยนะคะ ไปละจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ